อยากกินเขาวนี่นะครับเนี่ย
ครับครับ
อันนี้คือลุงพลเนาะ
ครับ
เนี่ย
อันนี้ป้าแตนครับ
โอ้
โอ้ย
โอ้
เน้นดิป้าแตน
คนงานเขากินเขาวเนี่ยอีกด้วย
กินแน่เนี่ยครับทางคนบางงานกินขี่
เขากล้องอยู่ในถังกับมีเด้
ตรุย
ดุย
ปกติไปกินเขาตั้งตั้งหูดัง
อร่อยมากเลยนะ อะไร
กินนั่งหูก็ได้
ตั้งหูก็ได้
กินนั่ง
เฮ้ยเฮ้ยมากับเขาด้วยอันนี้คุณพ่อ
มาครับมา
มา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 ตอนนี้รถวีลแชร์ต้องมาเลยใช่ไหม
ครับผมต้องเข้าแล้วแหละ
โอ้ โอ้
อะไรครับ
ไก่ปิ้ง
ส่งเงยหน้าหน่อย
โอ้ยยังแซ่บแซ่บ
โอ้ย คือมีใครโมโลวะ
ไข่นี่ว่าธรรมดาได้เนี่ยไข่พวกเนี้ยไข่ไก่ตะกะ ไก่ตะกะน่ะ
พยายามเอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาโทรศัพท์มาถ่ายถ่ายแบบ
ไข่พะโล้
ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้
ถ่ายอะไรถ่ายเธอ
ถ่ายรูปถ่ายทุกคนเนี่ยแหละ
ถ่ายกูมาเบียร์
ไอ้นุกเจ้า ไอ้ไอ้นุกเจ้า
ปิ้งไก่นี่โมเมนต์ปิ้งไก่ธรรมดาเลย ไก่
ไอ้นุกเจ้า จักเดียนหยังดับบานนี่ ไอ้นุกเจ้า ไอ้นุกเจ้าครับ
ครับ
ไอ้นุกเจ้า
ครับ
อันได้ยินข่าวว่าอัน หยังเกาะ
บิน
บิน
บินไปไหน
มุ่งตามฟังเล่า
สวัสดีครับผมอันนี้ช่อง
เช่นจังชาแนล
เสียงเส้นจังพี่เจนจัง Channel นะครับ
ผม
วันนี้ได้มาถ่าย เอ็ม วี นะครับ
อ่า
อ่าฉากเดียวครับผม ฉากอ่าใส่บาทนะครับไดโนเสาร์ใส่บาทนะครับกะเอาที่ตามนะครับผม
บ่ม่วนกันเนาะ
ช่องไหน
อันนี้
ช่องไหน
ต้องไอ้กกแต่ครับผม
กกแต้
กกแต่
เมื่อนั้นบินบินได้น้องเจ้าบินบินบินเซิร์นเลย
บินเนาะ
โอ้ยโดดโดดเซิร์นเลยแล้ว
ย่างตะนุกอิหยังก่อนครับ
นกคุม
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 ไอ้
เพลงต่อไปไอเซียนนี่ละนกคุม
ผมก็มีเพลงคือกันเลย
เพลงไหน
เรียกอันนี้แล้วนกเขาบอกคัน
นกเขาบ่คันเฮ้ยเอาโทรศัพท์กูมา นกเขาบ่คันนี่ทีมงานเลย
เออ
อันนี้บ่พาไปฟังเล่าบ่
ไปไป
เดี๋ยวพาไป
หาขามไปกันดู
เดี๋ยวพาไปบ่
เขากิน
ไปเขากินเขาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวสิไป
เขากินเขา
เดี๋ยวเขาหาเขาหาอย่างโยนลงไปดีกว่า
คืออยู่ได้ ไป มีเอาผักกระถินไปเขาแจมก่อนไหม ไป ผักกระถินเขาแจมก่อน
รอดูผม
อ่า
โอ้ เสียวนี่ก็แก้มนี่เนี่ยให้แก้มกินเป็นแนวใด เป็นแนวใด
เก่ง
เป็นแนวใด
อยู่นี่ก็หลายตีนอยู่ได้เก่ง กูน้ำผู้หนึ่งเนี่ย
เป็นแนวใด
มาเด้อหัวเด้อ
ตอนนี้ตกใจแห้งกูหมูมา
กำลังสด
กำลังแจมเนาะ โอ้ยสมบูรณ์มากเลยเขากองแกงทีเดียว
ยังนะผู้ใดเขาบอกยังในกางเกงข่อยเนี่ย
เสียง
โมแมนให้กินซ้อนให้กินข้าวไป
อืม
ขนาดข้าวหลุดขนาดข้าวหลุดปากยังน่ารักอ่ะ
คุณครูครับ บอกบอกบอกคุณครูกัดปากตอนกินข้าวเนี่ย
กัดปากเลยครับ กัดปากอะไรแล้วอย่ากัดลิ้นอย่างของเลย อ่า ผมต้องดูแลเพื่อนมือละเพราะว่าเอาเพื่อนมันเสียดาย
อืม
มันต้องดูแลให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าลูกเขามีพ่อมีแม่
เมียงกินเมียงกินไม่ย่อยพร้อมเด้อ
อืม
ครับลูกโอ้ ลูก ลูกเขามีพ่อมีแม่ครับพี่น้องเขาต้องดูแลลูกเขาเพราะว่าเขามาไกลนะครับ จาก
ครับผม
แม่นครับ โดยเฉพาะซ่องลูกฮี่นี่ดูแลดีแห้ง นะครับผม อุ้มเขาห้องน้ำพร้อมไม่น่าปวดเหี่ยว
พูดน่ะ คักหลายเนาะ
แม่น นะครับมากินข้าวพี่น้อง
มาปล่อยเขากินข้าวกันครับผม ตามสบาย
โอ้จอไข่เหลืองอย่างนี้นะอ่ะ
โอ้ย
เอาครับนี่ละ เอียง
น้ำพริกอ่องครับ
ฮะ
อ่อง อ่องหมูครับ
ยุ่งเหมือนมีแขว
ต้องขอคนพิการนะ รถวีลแชร์ต้องเข้าเลยนะ
บินเข้าไปกัดคุณเนี่ยเนาะ
รถวีลแชร์ต้องเข้าเลยนะตอนนี้นะครับ
ขาบวมนะครับ
ขาบวมแล้วนะ ไอหักผมเป็นไปหลายต่างแล้วครับ
เคยเห็นยุงจับจัดฟันอยู่บ่ล่ะ
บกหัวแตกแต่เหมือนกันยังไข่
ยุงจัดฟัน
นะครับที่ผ้าขามไปฟังเล่านะครับผม
เห็นแต่ไก่ยิ้มเหมือนเช้านี่ ไก่ยิ้มบ่มันเป็นยังไงวะ
ครับบรรยากาศไทย
ไก่ยิ้มอ่ะ
เอ็ม วี นะครับเพลงใหม่ของน้อง นี่น้องแนน
ดีค่ะ
รอติดตามด้วยนะครับเพลงใหม่ช่องเชนจัง
ช่องไหนอ่ะ
Channel ครับผม
โอ้ Chinese Channel
เพลงมือนี่ปีก่อนโอ้ปีกาย
โอ้ยเสาดื้อ มันนี้ปีเกลืออะไร
มือนี้ ปีกายครับผมครับติดตามนะครับผมถ่าย
ปีเกลืออะไร
เอ็ม วี กันมานี้ครับแดดฮอน
รุ่นของไทย
ในห่างเป็น ผ่ามาหิมฟังโค้ง
เต่าสียาวมันจะเงือแตก
พูนนะครับพูนไกลๆนะครับจังหน่อยจะพาไปหุ่นละพูนนะอยู่ฝั่งลาวครับ อากาศกระหอนเดี๋ยวสิพาเดียนน้ำโค้งจังหน่อยครับ
โดนน้ำเลยเหรอ
โดดน้ำ หอนแห้งหุ่นส่วนหุ่นผู้โจยังยังหรอกยังหรอกหุ่นยังฟังหุ่นครับ ตั้งสิพาไปบึงยังหน่อยครับผม เอ้ายังตอกคนเดิมก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ เจ้าเฮ็ดยังไงตอก ฮะ
หือ
เฮ็ดยัง
ตอนนี้บ่
หัวคือหัวคือเด็กโกนหัว
อ๋อ ได้บวชอีกคือเก่าอ๋อบวชไทย
โอ้
เอ็ม วี ให้เพิ่นอืม เพลง
ผมนี่บ่มีสีแต่ยาวแม่นบ่
บ่
แล้วก็ปอบใหญ่มากเอ้าสวัสดีน้องอ้อมแอม
อืม
สวัสดีค่ะ
แม่นน้องอ้อมแอมบ่นี่
บ่บ่แม่นค่ะ
แม่นบ่ ฮะ
บ่แม่นค่ะ
ห่วยฟังไง
บ่ อย่าเว้าแรงอย่าหัวแรงมันอยู่ในวัด อ้าอยู่ในวัดอย่าเว้าแรง
อันนี้ครับนี่คือน้องอันยังเกาะสะอม
ไม่ใช่เอ็ม
นี่ครับ เดี๋ยวก็มาถ่าย
ปะโท
เอ็มวี
ชะอมได้ยังไงเนาะชะเอมอ่ะนี่ชะอม
อยู่น้ำกันเบิด อ๋อ อ้าว โอ้ มีเสน่ห์พร้อม
กูจะไปซองไก่เพิ่นไหล
อันนี้อยู่กับน้องสะอมนะครับอ๋อสะเอมโอ้ยผิดปากแล้วน้องสะเอม
เพิ่นสิเห็นสนิม บ้าบ่
มาเป็นนางม่านลายในตัวเรื่องละคร ละครเพราะว่าถ่าย
มันร้าย
เอ็ม วี
เหมือนนางร้ายในละครหลังข่าว
จ้า ไม่ยั้งหรอกครับแค่นี้แหละครับผมมาเอาเอาน้องมาปิดคลิปครับ เอาน้องมาปิดคลิป ครับกราบสวัสดีแค่นี้นะครับ เอาน้องมาปิดคลิปเลยครับ
ปิดคลิปอีหลี
จบแบบ จบแบบคอนๆ ฝากกดติดตามด้วยนะครับนะ ช่องเชนจังนะครับ Channel ไปแล้วครับ จบ